จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆมาแนะนำเสนอเมนู สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคนเด้อเบิ่งจ้ะ หมู่เจ้าว่าข่อยได้เมนูหยังพี่น้องเฮ้ยกบอั่วพี่น้องกบอั่วนั่นสิอบนั่นสิย่างเด้อค่ะเด้อนี่พี่น้อง ข่อยสิย่างกบอั่วเด้อค่ะเด้อ ในอัน air fry นี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อได้กบมาเมื่อคืนค่ะฝนตกค่ะ ยัดเรียบร้อยใส่ใบกะเพราอย่างคักพี่น้องเผ็ดพู้นละเบิ่ง เนาะค่ะ1 2 3 4 5 6 6โตเด้อพี่น้องเด้อกบอั่วค่ะนั่นสิเอาเข้าไปย่าง เนาะค่ะเนาะ ใน air fry นี่นะคะเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะอุณหภูมิ180เนาะค่ะเนาะสตาร์ทไปก่อน เนาะพี่น้องเนาะสตาร์ทมันไปก่อนนะคะแต่รอเบิ่งเด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปายเฮ้ย กบค่ะพี่น้องย่างไปได้5 นาทีแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งค่ะผู้ใดบ่กินกบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องกบ ยัดอั่วนะคะเนาะกบอั่ว อั่วกบแหมพี่น้องผู้ใดเคยกินก็สิรู้จักดีเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่กินก็ขอประทานโทษหลายๆ <laughs> เห็นบ่ค่ะ น่ากินบ่ค่ะ5 นาทีเองเด้อค่ะคันได้สุกค่ะเดี๋ยวนั้นสิเอาเข้าไปย่างอีกเนาะค่ะเนาะ หอมเครื่องเทศพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เพิ่งจะได้5 นาทีเหลืองดีแล้วเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ เบิ่งต่อเนาะจ้ะเนาะ หลังจากประมาณ7 นาทีแล้วนั้นก็สิเอามา กลับมันเนาะค่ะพี่น้องกลับท้องมันขึ้นจ้ะกบอั่วเด้อผู้ใดเคยกินสิฮู้เด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ จะเขาเอาหยังมากินเนาะ <laughs> บ่แม่นขี้คากจ้ะติพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เบิ่งค่ะเต็มท้องเลยนะคะเนาะมันแตกบ่แม่นไข่เด้ค่ะก็คือว่ากบที่เขา สับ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 กบแล้วเขาก็เอาพริกแกงตำเครื่องใส่พริกไทยใส่เครื่อง ตะไคร้แล้วก็ใบกะเพราเนาะค่ะยัดเข้าไปแล้วก็เอาไปย่างเนาะค่ะเนาะคันบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งต่อไปเลยเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะเป็นตาแซ่บบ่ กบอั่วเด้อจ้ะเด้อผู้ใดบ่เคยเห็นเดี๋ยวมาเบิ่งให้ตอนสุกเนาะค่ะเนาะ มันย่างก่อน เดี๋ยวนั้นเพิ่มเวลาไปอีกนะคะเนาะ ต่อพี่น้อง โอ้แหมคักแหมแน่พี่น้องเบิ่ง กบค่ะกบอั่ว โอ้ แหมแล้วค่ะสุกเลยเด้เนี่ย เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเอาอีกข้างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ใบบักกูดใบกะเพราเนาะค่ะเนาะ คันมันจั่งบ้านเฮาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้กินอยู่เผ็ดเหรอ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มึงค่ะ กบอั่วเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆจ้ะ เดี๋ยวนันย่างอีกจัก 3 นาทีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนจบ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ข่อยเว้าตั้งโดนข่อยก็บ่เปิดวิดีโอ โอ้ย ข่อยงึดข่อยหลายเนาะจ้ะเนาะ สุกแล้วพี่น้อง กบอั่วนะคะเนาะ เป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ย่างแหมๆเลยเนาะค่ะเนาะ ย่างประมาณ 20 นาทีนะคะเนาะ เอาเข้าในแอร์ฟรายตัวนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ย่าง 20 นาทีเนาะจ้ะเนาะ ดีบ่ค่ะ หน้าตาก็ออกมาเป็นตาแซ่บจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้นัน ไทย UK YouTube แหน่เด้อค่ะเด้อ พี่น้องป้องปาย ฮักกันน้อยๆ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ ผู้ใดเบิ่งจบคลิปก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ให้โชคๆหมานๆ ให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวงเนาะค่ะเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ กบอั่วในท้องกบมันก็สิมีกบสับเนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง กบที่เพิ่นสับแล้วเนาะ อู้ เป็นตาแซ่บคักเลย ว้าย เนาะค่ะเนาะ เพิ่นลอกหนังออกบ่เป็นตาน่าเกลียดดอกพี่น้อง ในท้องมันก็สิมีเนื้อ มีพวกเครื่องแกงเนาะค่ะเนาะ ข่า ตะไคร้ ใบบักกูด พริก บดใส่กับเนื้อกบเนาะค่ะ แล้วก็กะเพราเนาะค่ะเนาะ คันเป็นบ้านนั้นเฮ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ยัดเข้าไปคืนเนาะค่ะเนาะ ในท้องแล้วก็มาย่างจั่งซี้เนาะพี่น้อง แซ่บค่ะ แซ่บ มาค่ะ มา ฝากเป็นกำลังใจกันค่ะ ฟ้าวไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิเย็นก่อน มันสิบ่แซ่บจ้า หวัดดีจ้ะ